สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยเล่นทั้งวันนะคะ วันอาทิตย์เนาะ อาทิตย์นี้แอดก็ลงให้ทั้งเสาร์อาทิตย์เลยนะคะ ต่อไปนี้ก็อาจจะลงให้ทุกวันเสาร์อาทิตย์เป็นปกตินะคะ อาจจะไม่มีหยุด หรือถ้าจะหยุดลงวันไหนก็จะจะแจ้งนะคะสำหรับเสาร์อาทิตย์เนาะ ก็ถือว่าปังมากนะคะสำหรับตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นสายวิ่งลูดนะคะ ก็ทำงานกันยาวเลยเนาะอาจจะมีเข้ามีหลุดแต่ส่วนมากก็ อู้เลิศอยู่ค่ะ ปังนะคะสำหรับสายวินตารางนะคะ สายวินตารางถ้าดัดแปลงเอานะคะ ก็คงจะหมานจะเฮงจะปังกันไปนะคะสามตัวเราแตกสิบสามกระดานนะคะสามตัวเราแตกสิบสามกระดานเนาะ เลขวันที่มาไหมเนาะวันที่สิบเอ็ดนะคะ วันนี้แอดก็เศร้าใจนะคะ เศร้าใจหมาตาย <sighs> ตายหมดแล้วค่ะทุกคนเอ้ย ไปหาเก็บมาเลี้ยงใหม่ แต่ มันตายแปลกๆมันกัดกันตายค่ะทุกคน มันติดสัตว์แล้ว โดนกัด ได้ไปอุ้มขึ้นรถมาหน้าเวอะคอเวอะแต่ไม่รู้แอดคิดไปเองหรือเปล่านะคะ เพราะว่า ก่อนมันจะตายเนาะ งูเหลือมค่ะ มันมากินไก่เนาะ มันมากินไก่อีกรอบนึงนะคะ เล่าให้ฟังก่อนเนาะ แบบ ไก่แม่รอบนี้ รอบปกติมันเป็นลูกไก่เป็นสาวหน่อยนะคะ อีตัวตัวตัวนั้นที่ตาย สองครั้งแล้วนะคะ ติดกันเลยสองวันติดนะคะ มันมาสองวันติด แต่ว่าตัวล่าสุดนี่ ตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่ มันเข้า อุตส่าห์แบบ ก็พยายามทำมิดชิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ ไม่รู้ว่ามันเข้ามาทางไหนนะคะ มันเข้าไปกินแม่ไก่เนาะไก่พันธุ์นะคะ อู้แล้วมันมีคอนสูงด้วยนะคะ แต่ว่าอย่างว่าแล้วงูเหลือมเนาะ มันสูงมันยาวมันใหญ่มากค่ะรอบนี้นะคะ โอ้มันลากแม่ไก่ลงมาเลยมั้งเพราะว่าแม่ไก่มันคงไม่นอนข้างล่างนะคะ มันคงนอนข้างบนคอนสูงนะคะทำคอนให้มันสูงเลยทำคอกอย่างดีเลยนะคะจักเขาทั้งใดกัน ก่อนที่หมาจะตายเนาะ โอ้แฟนโมโหนะคะก็เลยเอาสมวกเขาเรียกสมวกจมวกก็สมวกค่ะ เสียบคอเลยค่ะอันนี้อย่าดราม่านะแบบคือโมโหจริงๆเนาะมันมากินไก่เราเนาะทุกคนเนาะแบบ เอออย่างอื่นก็มีเยอะแยะไม่ไปกินนะแล้วมาทุกวันเลยค่ะเปลี่ยนตัวมาหรือยังไงก็ไม่รู้ค่ะ แรกๆก็ไม่ฆ่านะคะแบบจับใส่กระสอบไปปล่อยไปปล่อยก็งูเหลือมกับไก่เนาะ แต่ไม่ไหวค่ะมันเยอะเกินทุกคนแล้วแบบ ตายแต่ละตัวมีแต่ตัวมีราคาทั้งนั้นเลยค่ะ เราก็ทำคอกอย่างดีนะคะเทปูนนู่นนี่นั่นไม่รู้มาทางไหน ตะคงตะข่าย ตะข่ายสามชั้นนะคะแล้วก็ ลวด แล้วก็ มีคอกข้างนอกและคอกข้างในอีกนะคะ ล้อมสองชั้นนะคะทุกคน ปูนเปินโอ้ ทำอย่างดีนะคะแล้วแฟนโมโหนะคะเอาสมวกเสียบตรงคอมันนะคะ โมโหไก่แม่ไก่เลยนะคะแม่ไก่พันเนาะ เสียบตรงคอมันนะคะทุกคนเสียบตรงคอมันเนาะ เสียบปักดินไว้เลยค่ะทุกคน แล้วมันก็เหมือนมันจะร้องหรือมันจะยังไงเราก็ไม่รู้เราก็ไม่กล้าไปดูนะคะพอรอบนี้แอดก็กลัวนะคะแอดรู้สึกกลัวเนาะใจใจคอไม่ดี นั่นแหละค่ะแล้วก็ตาย ตายนะคะตายวันก่อนหรือวันไหนก่อนหวยลาวออกที่ว่าออกศูนย์แปดนั่นนะคะ รอบศูนย์แปดรอบก่อนนี่ก็จัดไปแล้วนะคะตัวหนึ่งแล้วก็มาอีกค่ะ แล้วคราวนี้นะคะ เนี่ยที่หวยลาวมันออกเจ็ดเก้าแล้วบ้านเลขที่ก็เจ็ดสามเก้านะคะที่มันออกศูนย์แปดที่แอดบอกว่าจะอัดศูนย์แปดนะคะหวยเพราะว่างูตายก็ศูนย์นะคะ เอ้ยมันตายก็ศูนย์ใช่ไหมงูก็แปดนะคะ แล้วคราวนี้ วันต่อมาทุกคน ก็นั่นแหละค่ะก็โมโหนะคะก็มันก็ตายนะคะก็ จะทำยังไงเนาะกลัวก็กลัวค่ะ กลัวแบบที่เขาพูดกันเนาะคนโบราณ ก็จักจะทำยังไงแล้วมากินไก่เรากินทุกวันทุกคนมันโมโหเด้ แรกๆก็ปล่อยค่ะทุกคนมันก็ไม่ไหวค่ะ โมโหมันมากินไก่เรา ช่วยไก่ไม่ทันอีกแล้วค่ะ ไก่มันก็ทรมาน พอวันต่อมาทุกคน หมาไหม หมาแอดอะตัวที่แบบ หมานะคะแบบ โอ้แบบเวอะเลือดเต็มหน้าเลยอะ มันไปกัดกันยังไงไม่รู้แฟนได้ยินเสียงนะคะมันก็เลยขับรถไปดูตอนเที่ยงคืนเนาะหมามันติดสัตว์แล้วก็เลยไปดู โอ้มันมันล้มอยู่ข้างทางทุกคนเหมือนคนที่แบบว่าเหมือนโดนเขาฆ่าตายแล้วเขามาโยนข้างทางประมาณนั้นเลยค่ะ เลือดเต็มหน้าเลยคอเวอะ คอมันแบบ โอ้ยแอดก็ตกใจเนาะ แอดก็ตกใจนะคะแบบ เฮ้ย โอ้แล้วเป็นตัวคอแบบ เลือดเต็มคอเต็มหน้าเลยค่ะของหมาเวอะ แล้วหมามันก็ร้องมันมันไม่มีเสียงเลยนะคะมันร้องแบบนี้ฮ่อ ฮ่อ ฮ่อฮ่ออย่างนี้แหละเหมือนเหมือนเสียงงูเลยค่ะแบบงูมันเป็นฟอฟอฟออย่างนี้ใช่ไหม หมามันก็ โว้โว้อย่างนี้แหละค่ะมันร้องมันเจ็บนะคะอยู่ได้สองวันนะคะแบบแล้วเมื่อตอนกลางวันก็รีบพาไปหาหมอนะคะคือมัน คือที่แรกก็นึกว่ามันจะดีขึ้นนะคะเอายาอะไรให้มันกินนะคะ แต่มันแบบมีมันมีแต่แบบร้องแบบฟอฟอฟอแอดก็ตกใจเฮ้ย ไอเราก็ไม่อยากจะคิดนะคะแต่ว่า ภาพมันเหมือนมากแบบตอนที่แบบสมจะสมวกไหมเสียบตรงคองูอะค่ะทุกคนแล้วก็ตรงคอหมาก็เหมือนกันอะ แล้ว แล้วเหมือนมีคนทักเขาบอกว่าถ้าถ้าเหมือนเรารักอะไรมากๆอะถ้าเราไม่ดมไม่รับเคราะห์นะคะถ้าเราไม่รับเคราะห์อะก็จะเหมือนจะมีสัตว์หรืออะไรที่เรารักมากๆรับเคราะห์แทนเนาะแล้วก็ ใจคอไม่ดีว่ารีบพามันไปหาหมอค่ะตอนกลางวันไปไม่ทันทุกคน จะร้องไห้กระต่ายใส่รถนะคะเสียงเบาไหม เบาก็ขออภัยนั่นแหละค่ะเลยทะเบียนรถนะคะ เดี๋ยวไปมีฟังเนาะสามตัวเราก็แตกสิบสามกระดานนะคะแล้วก็ตามนี้แหละค่ะ ยาวหลายนาทีแล้วเนาะ อู้ทุกคนน่าตกใจด้วย แล้วแบบมันหายใจ อย่างนี้แหละทุกคนแล้วก่อนมันจะแบบตายมันแบบมันร้องค่ะทุกคนมันร้องแบบเหมือนมันมันมันจะอ้วกมันก็ อะไรอย่างเงี้ย มัน งูมันร้องอย่างนี้ป่าวะแต่ว่าแบบ ที่แบบเวลาเนี่ยงูมันชอบขู่มันจะเป็นฟอฟอฟอเสียงเหมือนอย่างนั้นเลยค่ะทุกคนแต่แบบโอ้ยแอดก็เลยเฮ้ย คือพรุ่งนี้ก็เลยใส่บาตรอีกนะคะ ทำยังไงได้เนาะ มันก็มากินไก่เรานะคะแต่ว่างูกับไก่มันก็ไม่น่านี่หรอกแต่แบบ มันโมโหอารมณ์ตอนนั้นนะคะคือมากินทุกวันมันไม่ไหว แล้วมันกินแม่พันธุ์ไก่ด้วยนะคะมันเป็นแม่พันธุ์เลยนะคะแบบอยู่ในคอกตัวเดียวโดดๆเลยนะคะทำคอกให้มันอย่างดีเลยค่ะ ไม่เข้าทางไหนหลังคาหรือเปล่าหรืออะไรนี่โคตรเก่งเลยค่ะ กินตัวไหนกินไม่ไก่โป้งไก่ป่าเยอะแยะไม่ไปกินเสือกว่ากินไก่พันธุ์คน โอ้โมโหจริงๆค่ะ อุ้ยเอาไปปล่อยเยอะมากค่ะงูเหลือม งูเหลือมจงอางงูสิงอะไรเงี้ยที่มันเข้ามาไอ้พวกสิงก็ไม่เท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันกินตัวยังไม่เห็นไม่ไม่เคยเห็นมันกินตัวใหญ่เลยนะคะแล้วก็ไม่เคยเห็นมันกิน มีแต่งูเหลือมเนี่ยค่ะรัด มีแต่มารัดตัวใหญ่ๆไอ้พวกนั้นก็ปล่อยไปนะคะ ปล่อยทุกตัวมีมีสองตัวนี้แหละค่ะโมโหมากแบบ เสียบตรงคอมันแล้วหมาก็มาคอเบอะเลยค่ะตรงคอก็ถึงตรงตรงคอตรงหน้าแบบเลือดอาบ เออไม่น่าเชื่อเลยแต่ว่าก็ไม่อยากจะคิดมากนะคะ นี่แหละค่ะทุกคน ปั๊มหัวใจหมาด้วยนะคะ ก่อนมันจะตายมันร้องทุกคนโอ้โห อย่างนี้เลย แล้วก็งงทำไมหมาถึงร้องอย่างนี้แต่ว่าเหมือนคอมัน คอมันแตกค่ะทุกคน คอมันแบบ คอมันทะลุอ่ะ เหมือนตอนเสียบงูเลยอ่ะอืมแต่แต่แอดเคยไอ้นี่เขาบอกว่าสัตว์หรืออะไรที่เรารักมากๆถ้าเราไม่ถ้าเราแบบ ดวงเราอาจจะยังไม่ไม่ตกนะคะเราก็เลยเหมือนจะมีอย่างอื่นมารับเคราะห์แทนอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ยิ่งเขาบอกว่าพวกงูเหลือมงูใหญ่อันนี้เป็นงูเจ้าทงเจ้าที่นะโอ้ยแอดก็ พรุ่งนี้ก็จะใส่บาตรก็จะบอกเขาเนาะจองเวรจองกรรมกันแล้ว โอ้ก็มันโมโหจริงๆนี่คนมันโมโหมาทุกคน แต่ก็อาถรรพ์งูก็น่ากลัวเนาะแต่ก็เดี๋ยวจะจุดธูปอะไรบอกเขาเลยค่ะขอขมา ก็นี่นะคะเล่นทั้งวันนะคะเล่นทั้งวันของวันวันพระนะคะพรุ่งนี้วันพระด้วย วันพระที่สิบสองนะคะทุกคนเด่นหนึ่งสองสามนะคะหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่สองสองสองสามสองสี่สามสองสามสามสามสี่ตัวเจาะนะคะศูนย์แอดก็แทนค่ามันไม่มีหกกับเก้าเนาะก็เลยแทนค่าเป็นศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ให้ด้วยนะคะเผื่อชอบนะคะ ตารางนะคะหนึ่งสามห้า สองสี่หกเก้านะคะหนึ่งสามห้า สองสี่หกเก้า หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสี่ หนึ่งสามสาม หนึ่งสามสี่ สองสองสาม สองสองสี่นะคะสองสามสาม สองสามสี่ ดาววีนะคะดาววีไปศูนย์หกเบิ้ลนะคะแอดไปศูนย์หกเบิ้ลนะคะทุกคนก็นี่นะคะเลขรถที่มันตายใส่เนาะก็ไม่รู้ว่าทุกคนได้ฮานอยไหมนะคะแต่ว่า ก็นี่ก็เลขบ้านนะคะก็ถ้าชอบด้วยก็จัดนะคะกับหัวเอาเลขบ้านที่อยู่ปัจจุบันเลยนะคะอันนี้ บ้านที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยค่ะ เลขตารางแอดก็ขึ้นให้นะคะนี่ที่ที่แอดแทนค่าให้นะคะแทนค่าออกมามันก็จะเพิ่มเป็นศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ สาม สี่นะคะทุกคนพรุ่งนี้ก็วันพระก็รอเลขธูปกันนะคะเลขธูปก็ถือว่า ปังไหมทุกคนก็พิจารณาดูนะคะแต่สามตัวไม่แตกเนาะสามตัวไม่แตกได้แต่สองตัวนะคะแล้วก็ตัวแปลงเอานะคะใครแปลงได้แอดดีใจด้วยนะคะสำหรับเลขธูปนะคะ แต่ส่วนมากจะได้สองตัวกันเนาะวันนี้ไม่แตกสามตัวหรือเปล่านะคะสาม สาม หก หนึ่งนะคะ เศร้าไปด้วยเฮไปด้วยกันทุกคนเอ้ยโอ้ พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะใส่บาตรนะคะก็ลองก็ลองดูค่ะเผื่อชอบนี่แหละค่ะที่มาของ ที่มาของสองสี่สองเจ็ดสี่นี่แหละค่ะ ก็ว่าจะพากันพากันไปนี่ก็ได้ลด ได้มาเยอะแล้วนะคะนี่ ไม่รู้จะออกไหมนะคะเผื่อให้โชคนะคะแต่ก็ได้มาแล้วเนาะ แต่ว่าหมาที่บ้านก็ให้คุณตลอดนะคะเวลาแบบมีอะไรมันก็จะแบบให้โชคตลอดก็ลองพิจารณากันดูนะคะทุกคนหมดเลยค่ะหมาตายอู้ปีนี้หมาบ้านแอดตายตายไล่ๆกันเลยค่ะ หมดเลยค่ะตอนนี้เหลือหมาอยู่สองตัวจากหมาแปดตัวตายปีนี้หมดเลยค่ะ ร้องไห้เจ้าละวันเลย โอ้ เอาเอาไปนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะทุกคน เอาไปพิจารณากันดูนะคะเผื่อรวยเผื่อเฮงเผื่อปังเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แอดก็จะใส่บาตรเนาะ เดี๋ยวจะไปถาม Google หน่อย ก็กลัวเหมือนกันนะคะว่าทุกคนภาพติดตามากไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นแบบว่ามันเจ็บขนาดนี้นะคะทุกคนทอคอทะลุเลือดอาบหน้า โอ้แม่ง มันกัดกันยังไงมันติดสัตว์อะทุกคนแต่ว่าทุกครั้งก็ไม่เคยขนาดนี้แต่ว่าอะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นเนาะเสียบคองู คอหมาก็ทะลุอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่อยากจะคิดมากนะคะเดี๋ยวเครียด คือขอเข้ามาเขาเอาละค่ะ โอ้ยเครียดเลย มันโมโหเนาะกินไก่ทุกวี่ทุกวันไส้โหลดเลยอะศูนย์เว้ย กินตัวอื่นก็สิบ่ว่าดอก เฮ็ดคอกล้อมสองชั้นเลยพี่น้อง ล้อมตะข่ายข้างนอกอีกนะคะข้างนอกตะข่ายนั้นมีทั้งตะข่ายใสตะข่าย ตะข่ายเหล็กนะคะ ที่ที่ล้อมข้างนอกคือล้อมไว้เนาะ ชั้นหนึ่งแล้วก็มีคอกข้างในคอกอีกค่ะชั้นหนึ่งนะคะ มันก็โพดดอกเว้ย ตอนมันอีตัวนั้นที่ว่ามารอบวันวันก่อนที่มาก็คือ พยายามสำรวจแล้วนะคะมีรูหนูรูอะไรมันขุดไหมก็ปิดหมดแล้วนะคะหรือว่ามันแอบอยู่ในคอกเพราะเราไม่เห็น โอ้ยมัน เนาะ งูอะเนาะงูกับไก่มันเป็นของคู่กันค่ะแต่ว่ามันก็โมโหก็ ใส่คักๆเสียบคอเลยวะ แม่งวันต่อมาคอหมาก็ ไปยังไงเนาะคอหมา ทะลุเลยค่ะตายเหมือนกันเลยค่ะทุกคนว้าวว้าว มันร้องอย่างเงี้ยทุกคน เวลามันหายใช่ไหมไอ้เราก็แบบ ที่แรกก็นึกว่ามันจะไม่หนักขนาดนี้นะคะ แต่ตอนแบบมันโกงคอเหมือนคองูเลยค่ะแบบมันโกงคอแบบโอ้ โอ้อย่างนี้ทุกคน โอ้ยพากันรีบอุ้มมันขึ้นไปโรงพยาบาลไม่ทันค่ะ ตายกลางทางเลยค่ะ ก่อนมันจะตายมันแบบ โอ้มันร้องอย่างนี้ทุกคน แล้วก็ตกใจค่ะ หมามันร้องอย่างนี้บอกหรือมันเจ็บข้างในมันเนาะ ไปละค่ะทุกคนเอาไปพิจารณากันดูนะคะ อันนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังนะคะ ทุกคนเอามาเล่าให้ฟัง มีเคล็ดลับอะไรที่ก็มาบอกแอดบ้างแล้วแอดก็เสียวกลัวเหมือนกันค่ะตอนนี้ เขาเห็นว่างูเห็นเป็นเจ้าที่เนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ